คืออย่างนี้นะ เรื่องราวมันมีอยู่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยจะทำการย้ายเข้าราศีมังกร ดวงเมืองไทยเรื่องของงานใหญ่ๆเนี่ยทั้ง 12 ราศีเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของแบบ ความแบบปังของเงินเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามราศีเพราะฉะนั้น 12 ราศีฟังทางนี้ให้ดีนี่คือคำทำนายของอาจารย์ไว้นะคะเปิดดวงนะคะก็ 12 ราศีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังดาวอาทิตย์ย้ายนะคะคำทำนายจะอยู่ระหว่างวันนี้นะคะจนถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 อ่านให้ทุกราศีเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์สาธุอะไรต่างๆคอมเมนต์มาให้หมดนะคะเพื่อเป็นการดันคลิปให้ทีมงานได้ชื่นใจเริ่ม ราศีเมษนะคะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าเรือนการงานนะคะจะมีความโดดเด่นเรื่องของงานนะคะทั้งเรื่องของชื่อเสียงตำแหน่งความก้าวหน้าจะได้รับโอกาสใหญ่ๆแบบไวๆงานใหม่แบบรวยเร็วสุดๆในขณะที่ราศีพฤษภนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายออกจากเรือนมรณะช่วงเดือนก่อนมีเรื่องให้ร้อนใจเรื่องสูญเสียอาการป่วยของญาติผู้ใหญ่ดีขึ้นหลังวันที่ 14 นี้เป็นต้นไป เกิดความมั่นคงสมหวังที่รอคอยนะคะในขณะที่เมถุนเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยจรย้ายเข้าเรือนมรณะนะคะดวงของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการเจรจากับผู้ใหญ่การสื่อสารต้องรอบคอบมีเกณฑ์เดินทางไกล ดวงเดินทางแล้วมีโชคนะคะในขณะที่ราศีกรกฎนะคะ ดวงการเงินย้ายออกจากเรือนอริผ่านพ้นช่วงที่ต้องหมุนเงินแบบ ยากๆมีเกณฑ์ที่จะต้องรับข่าวดีในเรื่องคู่เรื่องงานจะมีคนมีบารมีมา support นะคะ เรื่องงานนะคะในขณะที่ราศีสิงห์นะคะหลังจากวันที่ 14 ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวย้ายเข้าเรือนอริจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพและการเจรจามีสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามสูงนะคะ มีสิ่งที่กำลังลุ้นอยู่จะได้ มากันที่ราศีกันกันบ้างนะคะโอ้ยฉันเหนื่อยเนี่ยแป๊บนึง <coughs> ราศีกันนะคะหลังจากวันที่ 14 มกราคมนะคะจะเริ่มมีโชคดีเข้ามานะคะ แบบไวๆมีเกณฑ์ ได้เริ่มต้นเรียนรู้เริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆจะมีข่าวดีเกิดขึ้นงานออนไลน์จะมีความสำเร็จ ดีเยี่ยมนะคะในขณะที่ราศีตุลนะคะหลังจากวันที่ 14 มกราคมคนในบ้านจะนำข่าวดีมาให้ มีทั้งโชคและการได้เงินก้อนใหญ่ดวงจะได้โชคลาภ ทางการเงินตั้งแต่ต้นปีมีโชคเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะในขณะที่ราศีพิจิกนะคะมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของงานนะคะการเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือจะได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆจะมีข่าวดีเรื่องงานยกระดับโปร ยกระดับการโปรโมทนะคะแล้วก็มีการ เดินทางต่างๆออกมานะคะ ขณะที่ชาวราศีธนูล่ะหลังจากวันที่ 14 มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ในรอบปีมีโอกาสดีๆเข้ามาผู้ใหญ่ในอุปถัมภ์ทำให้ได้เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ การลงทุนเห็นกำไรเป็นกอบเป็นกำรวยแบบรับทรัพย์แบบฉ่ำ 100% นะ ขณะที่มังกรเนี่ยเป็นช่วงที่ไฟแรงมีสิ่งที่ต้องเร่งรีบทำเรื่องงานนะคะ จะต้องจัดการให้เสร็จแบบไวๆ ได้รับโอกาสเข้ามานะคะ เหนื่อยแต่รวยมีโอกาสเดินทางมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ระวังป่วยด้วย ราศีกุมนะคะ มีคนที่เข้ามา support ในเรื่องต่างๆ การเจรจาติดต่อกับผู้ใหญ่จะได้รับความสำเร็จนะคะ ได้รับการผลักดันในโปรเจกต์ใหม่ๆ มีโชคแบบฟลุกๆ มีความรักใหม่ๆ มีความสัมพันธ์แบบไม่เปิดเผย ปิดท้ายด้วยชาวราศีมีนนะคะ โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภหลังวันที่ 14 มกราเป็นต้นไปนะคะ มีดวงได้เงินก้อนแบบไวๆนะคะ ทั้งงานพิเศษโบนัส รับรางวัลใหญ่หรือเงินที่ ถึงเวลาต้องได้รับนะคะ นี่คือคำทำนายของอาจารย์ไว้เปิดดวงนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 13 กุมภาพันธ์ 12 ราศีจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมังกร ดวงเมืองไทย ดวงการงานการเงินปังๆ ใคร อยู่ในราศีไหน แท็กเพื่อน แท็กพี่ แท็กน้อง แท็กพ่อ แท็กแม่ ส่งแชร์คลิปนี้ไปให้นะคะ ขอให้ทุกคนปังๆเฮงๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ทุกคลิปที่คุณเจอผ่านแพลตฟอร์ม คุณเจอช่วงเวลาไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ไปละ จะเจอกันทุกวันนะ สัญญา